คือโรงเรียนเนี่ยเราตั้ง เป้าหมายเป็นภาพแห่งความสำเร็จว่าโรงเรียนน่าอยู่ คุณครูน่ารัก นักเรียนน่าชม คำว่าโรงเรียนน่าอยู่ในที่นี้เราจะดูความสะอาดร่มรื่น สวยงาม แล้วก็ความปลอดภัยของนักเรียน ว่าโรงเรียนวังมีระบบเหล่านี้หรือไม่ คุณครูน่ารัก คุณครูน่ารักนี่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณครูหน้าตาน่ารักสวยงาม แต่หมายถึงคุณครูเนี่ยประพฤติตนเป็น แบบอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์ เอาใจใส่ ตัวนี้สำคัญ เอาใจใส่นักเรียน ไม่ว่า นักเรียนจะเป็นอย่างไรคุณครูให้ความเอาใจใส่เสมอหน้ากันทุกคน นะคะ แล้วก็มีเทคนิควิธีสอนที่ดีสามารถแก้ปัญหาในชั้นเรียนได้ แล้วก็ทำให้เด็กเขาเรียนรู้ด้วยความ เข้าใจ อยากจะเรียนกับคุณครูท่านนี้ อีกประการหนึ่งคุณครูคงอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทันกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปใช้ ไอ ซี ที เป็น อันนี้ก็เป็นโลกของสมัยใหม่ยุคนี้คุณครูคงต้องต้องทำได้ทำเป็นนะคะ ส่วนนักเรียนน่าชม นักเรียนน่าชมนั้นเนี่ยหมายถึง นักเรียนเป็นคนดี นะคะนักเรียนเป็นคนดีตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ แล้วก็เป็นคนเก่ง นะอ่านออกเขียนได้ แล้วก็ตามตาม ช่วงชั้นที่เขากำหนดไว้ว่าเขาจะต้อง เอ่อเรียนรู้แล้วก็ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มีทักษะชีวิต นะคะ ในสามสิ่งนี้เนี่ยเราจะถือว่านักเรียนน่าชม ส่วนการกำหนด เกณฑ์ต่างๆนั้นเนี่ยเรา คงกำหนดเป็นช่วงชั้น ว่าถ้าช่วงชั้นที่หนึ่งเนี่ยเอาชั้นปหนึ่งเอาอะไรแค่ไหน นะช่วงชั้นที่สองปสี่ปห้าปหกเนี่ยจะ เด็กสามารถที่จะ เรียนรู้แล้วก็เราจะวัดประเมินใน แค่ไหนอย่างเช่นในเรื่องของการอ่าน นะปหนึ่งปสองปสามก็อ่านออกเขียนได้ นะคือคืออยากให้เน้นในเรื่องของการอ่านการเขียน เวลาที่เขาจบไปแล้วเนี่ยเขาก็ นักเรียนสามารถอ่านได้อย่างอย่างยั่งยืนนะทั้งทั้งด้านการอ่านและการเขียน ส่วนในเรื่องของสำนักงานนั้นเนี่ย เราก็ มองภาพแห่งความสำเร็จไว้ว่าสำนักงานน่าอยู่ มุ่งสู่มาตรฐาน บริการประทับใจโปร่งใสเที่ยงธรรม คำว่าสำนักงานน่าอยู่นั้นเราคำนึงถึงในเรื่องของความสะอาดความสวยงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดเก็บงาน ในเรื่องแรกนะคะเป็นสำนักงานน่าอยู่มุ่งสู่มาตรฐานเรื่องที่สอง มุ่งสู่มาตรฐานนั้นเนี่ยเวลาที่เราบริหารงานเนี่ยเราจะยึดมาตรฐานสำนักงาน ของสพท.เขากำหนดไว้ว่า เรามีมาตรฐานสำนักงานอยู่ว่า สำนักงานเขตพื้นที่เนี่ยนะมีอยู่ห้ามาตรฐานเนี่ย เราจะเขาก็จะมีเกณฑ์ว่า มาตรฐานที่หนึ่งเนี่ยมีตัวชี้วัดอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรได้แค่ไหนเราจะยึด มาตรฐานตัวนี้เป็นหลักถ้าเราทำได้ ในระดับที่พอใจแล้วเราก็สามารถพัฒนาไปสู่มาตรฐาน ในระดับอื่นได้นะคะ ตัวเนี้ยมันเหมือน มันรวบรวม ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไว้อยู่ใน ในมาตรฐานทั้งหมดแล้วนะคะในเรื่องของ คำรับรองหรือว่ายุทธศาสตร์ กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในในมาตรฐานทั้งห้ามาตรฐานเพราะฉะนั้นเราก็จะดำเนิน การตามมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ ก็ในเรื่องบริการประทับใจ คนที่มาติดต่องานกับสำนักงานคนของสำนักงานเนี่ยจะต้องมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทักทายคนที่มารับบริการ อำนวยความสะดวกให้เขาแล้วก็บริการให้อย่างรวดเร็ว นะคะอันนี้เป็น บริการประทับใจ โปร่งใสเที่ยงธรรม คำว่าโปร่งใสเที่ยงธรรมนั้นเนี่ยเราหมายถึงการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต แล้วก็ชี้แจงได้ตรวจสอบได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราดำเนินการไปนั้นทำไปด้วยความตามหลักการด้วยความโปร่งใส นะอันนี้เราถือว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทุกๆโรงเรียน คำว่าเที่ยงธรรมเราคงให้ความยุติธรรมกับ ข้าราชการทุกๆคนที่อยู่ในอยู่ภายใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่งจะต้องได้รับความเป็นธรรมโดยทั่วหน้ากัน